อสส.แจงอัยการทำตัวเป็นหมอแถลงทักษิณป่วยขั้นวิกฤตไม่ผิดทุกประการ วัชระอึ้งอ่านแล้วคล้ายบทละครแนะเปิดคลิปปรีชาดูอีกครั้ง
ท่านสภาพท่าน ตามที่ผมเห็นนะครับผมว่าป่วยขั้นวิกฤตเลยนะครับเป็นขั้นวิกฤต นั่งวีลแชร์มาครับนั่งวีลแชร์มา
อะไรที่ท่านเห็นว่าเป็นการป่วยขั้นวิกฤตครับ
คืออย่างแรก ก็ฟังจากข่าวมาแล้วผมนั่งคุยกับท่านท่านคุยไม่มีเสียงเลยนะครับไม่มีเสียงเลยแล้วก็สภาพเนี่ยผมดูแล้วป่วยจริงๆนะครับ
วัชระขอบคุณอสส.ที่ตอบคำถามเปิดใจเขียนได้ดีอ่านแล้วคล้อยตามคล้ายบทละครอย่างมากชี้เรื่องอัยการทำตัวเป็นหมอวิเคราะห์อาการนช.ทักษิณก็จะเป็นประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งของตำนานอัยการไทยที่เล่าขานกันไม่รู้จบปมไม่ผิดกฎหมายระเบียบและจริยธรรมใดๆทั้งสิ้น 24 มิถุนายน 2567 นายวัชระเพชรทองอดีตสส.พรรคประชาธิปัตย์เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าวันนี้ได้รับหนังสือที่อส 0004 วงเล็บคควายกไก่ 1/2381 ลงวันที่ 20 มิถุนายน 2567 จากสำนักงานอัยการสูงสุดเรื่องขอให้สอบวินัยและจริยธรรมนายปรีชาสุดสงวนอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญาโดยหนังสือดังกล่าวระบุว่าตามที่ขอให้สำนักงานอัยการสูงสุดแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนนายปรีชาสุดสงวนอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญากรณีให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนปกป้องนช.ทักษิณชินวัตรผู้ต้องหาในสำนวนส.1 เลขรับที่ 20/2567 ของสำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญา 8 โดยใช้คำว่าป่วยขั้นวิกฤตว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายระเบียบและประมวลจริยธรรมหรือไม่และขอให้นายปรีชาสุดสงวนพ้นจากหน้าที่ในการดูแลคดีดังกล่าวและแต่งตั้งพนักงานอัยการที่มีความเป็นกลางเป็นที่ประจักษ์และเชื่อถือได้มาดูแลคดีต่อไปและขอทราบความคืบหน้านั้นสำนักงานอัยการสูงสุดตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วฟังได้ว่ากรณีนายปรีชาสุดสงวนตอบคำถามสื่อมวลชนในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 ว่านายทักษิณชินวัตรป่วยขั้นวิกฤตนั้นเป็นกรณีที่นายปรีชาสุดสงวนเข้าใจอย่างสุจริตว่านายทักษิณชินวัตรมีอาการเจ็บป่วยมากเป็นลักษณะของคนป่วยที่ไม่แข็งแรงเพราะเห็นสภาพนายทักษิณชินวัตรต้องนั่งรถเข็นมามีคนคอยประคองอยู่ตลอดเวลาจากสภาพภายนอกเห็นได้ว่านายทักษิณชินวัตรมีอาการอิดโรยดูอ่อนเพลียมากไม่มีแรงเดินไม่ได้ต้องมีคนคอยอุ้มถึง2คนมีอุปกรณ์บล็อกคอไว้มีการเข้าเฝือกอ่อนที่แขนสังเกตจากการพูดจาดูเชื่องช้ามีน้ำเสียงแหบแห้งและเบามากนายปรีชาสุดสงวนต้องชะโงกเข้าไปใกล้ถึงจะจับความหมายจากคำพูดได้แม้อาจจะเป็นถ้อยคำที่เกินเลยจากความเห็นที่ต้องการสื่อสารไปบ้างแต่ไม่ปรากฏข้อเท็จจริงว่าการพูดถึงอาการป่วยของนายทักษิณชินวัตรดังกล่าวเพื่อคุ้มครองปกป้องหรือช่วยในการปล่อยชั่วคราวนายทักษิณชินวัตรการกระทำของนายปรีชาสุดสงวนจึงยังไม่ถึงขั้นเป็นการกระทำผิดกฎหมายระเบียบและประมวลจริยธรรมตามข้อร้องเรียนแต่อย่างใด ส่วนกรณีขอให้นายปรีชาสุดสงวนพ้นจากหน้าที่ในการดูแลคดีนั้น เนื่องจากคดีนี้เป็นความผิดตามกฎหมายไทย ได้กระทำลงนอกราชอาณาจักรไทย ซึ่งอยู่ในอำนาจหน้าที่พิจารณาสั่งคดีของอัยการสูงสุด ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 20 ประกอบระเบียบสำนักงานอัยการสูงสุดว่าด้วยการดำเนินการการดำเนินคดีอาญาของพนักงานอัยการ พุทธศักราช 2563 ข้อ 208 นายปรีชาสุดสงวนในฐานะอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญาไม่มีอำนาจหน้าที่ในการพิจารณาสั่งคดีนี้ แต่อย่างใดจึงไม่มีกรณีที่จะต้องพิจารณาดำเนินการในส่วนนี้ และอัยการสูงสุดมีคำสั่งให้ยุติเรื่องแล้ว ลงชื่อนายเพียรศักดิ์สมบัติทอง อธิบดีอัยการสำนักงานคณะกรรมการอัยการ นายวัชระกล่าวอีกว่า เมื่อสำนักงานอัยการสูงสุดกรุณาตอบหนังสือ ผมขอขอบคุณที่ตอบคำถาม ท่านเขียนได้ดีมาก แล้วคล้อยตาม คล้ายบทละครอย่างมาก ซึ่งเป็นที่คาใจของสังคมไทย แต่สังคมจะหายข้อข้องใจหรือไม่ผมไม่อาจทราบได้ เรื่องอัยการทำตัวเป็นหมอก็จะเป็นประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งของตำนานอัยการไทยที่เล่าขานกันไม่รู้จบ และไม่ผิดกฎหมายระเบียบและจริยธรรมใดๆทั้งสิ้น นายปรีชาไม่มีอำนาจพิจารณาสั่งคดีนี้ก็จริง แต่นายวิพุทธบุญประสาทอัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญา 8 อัยการผู้ว่าความคดีนี้คือลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาสายตรงของนายปรีชา ผู้เป็นอธิบดีนั่นเอง แล้วจะให้ประชาชนไว้วางใจได้อย่างไร นายวัชระกล่าวตอนท้ายว่า เพื่อประกอบคำชี้แจงของหนังสือชี้แจงฉบับนี้ และเพื่อความยุติธรรมต่อนายปรีชาสุดสงวน อธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญา ขอให้พี่น้องประชาชนกรุณาเปิดดูคลิปคำแถลงของนายปรีชา ที่บอกว่านายทักษิณป่วยขั้นวิกฤตประกอบไปด้วยก็จะเป็นการดีที่สุด สืบจากข่าวรายงาน
ท่านสภาพท่าน ตามที่ผมเห็นนะครับผมว่าป่วยขั้นวิกฤตเลยนะครับเป็นขั้นวิกฤต นั่งวีลแชร์มาครับนั่งวีลแชร์มา
อะไรที่ท่านเห็นว่าเป็นการป่วยขั้นวิกฤตครับ
คืออย่างแรก ก็ฟังจากข่าวมาแล้วผมนั่งคุยกับท่านท่านคุยไม่มีเสียงเลยนะครับไม่มีเสียงเลยแล้วก็สภาพเนี่ยผมดูแล้วป่วยจริงๆนะครับ